วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อสร้างความตระหนักรู้และการตื่นตัวของนักศึกษาที่มีต่อการขโมยจักรยาน ว่าไม่เป็นประเพณีที่ควรสืบทอดต่อกัน 2. เพื่อให้นักศึกษาในกลุ่มได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานร่วมกันโดยบูรณาการทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ในการผลิตผลงาน ลักษณะการจัดทำโครงงานมีดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกของนักศึกษาในวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี ให้เห็นถึงปัญหาการขโมยจักรยานหรือการดอยจัก ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และไม่ใช่เรื่องที่เราจะนำมาเป็นประเพณีสืบต่อกัน และยิ่งเมื่อเราเพิกเฉยต่อปัญหานี้นะคะ ก็เท่ากับว่ายอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ และส่งเสริมสนับสนุนให้มีประเพณีผิดกฎหมายนี้ สืบต่อกันไปในวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงเห็นความสำคัญที่จะทำให้ประชาคมชาวศิลปากรเพชรบุรี รับรู้ต่อผลกระทบต่อจิตใจของผู้ถูกขโมยจักรยาน และสร้างสำนึกร่วมกันว่า ชาวศิลปากรเพชรบุรี จะไม่ยอมรับประเพณีการขโมยจักรยานว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย หรือเป็นเรื่องที่ยอมความกันได้ค่ะ โดยจะรณรงค์ปลูกจิตสำนึกใหม่ว่า ชาวศิลปากรเพชรบุรีจะไม่ส่งเสริมสนับสนุน สืบสานต่อประเพณีการขโมยจักรยาน ตามชื่อโครงการที่บอกว่า ศิลปากรไม่ดอยโว้ยค่ะ คือไม่ส่งเสริมให้มีการกระทำความผิดในข้อหาลักทรัพย์อีกต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
เออชื่อเนเน่ค่ะ
ชื่อมันมีค่ะ
ชื่อปิมค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อใบตองค่ะ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่อเอยค่ะ
ชื่อแพรค่ะ
เคยมีประสบการณ์การโดนขโมยจักรยานบ้างไหมครับ
เออมีแต่ของเพื่อนค่ะ
เล่ามาได้ไหม
ก็คือเพื่อนอ่ะ เอาจักรยานไว้ตรงหน้าหอแต่ไม่ได้ล็อกก็คือมีคนดอยไปแล้วก็บอกในกลุ่มการจัดการว่าถ้าใครดอยไปก็เอามาคืนไว้ที่เดิมด้วยแต่ทีเนี้ยเพื่อนก็ไปเจอที่อยู่ตรงหลังมอค่ะ คือเขาไม่ได้คืนที่เดิมแล้วก็เอามาได้
จอดจักรยานไว้ข้างเซเว่นค่ะ แล้วเดินกลับหอ พอจะใช้จักรยานก็คือหาดูไม่เจอค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยกูโดนดอยปะวะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ ตัวเองลืมว่าจอดอยู่ข้างเซเว่น
อยากให้มีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้าง
ก็คือก็มีที่ล็อกอะค่ะ ไว้เป็นของตัวเอง แล้วก็ห้ามลืมไม่ขี้เกียจที่จะล็อก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เคยมีประสบการณ์การโดนขโมยจักรยานบ้างไหมครับ
มีเพื่อนโดนค่ะเมื่อวานนี้เพื่อนเอาจักรยานไปจอดไว้หน้าหอสองแล้วก็เลยไปนั่งกินข้าวก็เลยบอกเพื่อนว่าทำไมไม่ล็อก เพื่อนก็เลยบอกว่ามันไม่หายหรอกก็เลยบอกเพื่อนว่า ถ้าหายแล้วจะขำให้ดู แล้วพอกลับไปก็ไม่เจอแล้วค่ะ
รู้สึกสงสารคนที่โดนขโมยไปอะค่ะ เพราะแบบบางคนต้องเดินไกลจากตึกอะไรต้องย้อนกลับมาที่พักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากให้มีแนวทางการแก้ไขยังไงบ้าง
อยาก ถ่าย
ก็ไม่ควรปล่อยให้จักรยานไว้ที่ที่แบบลับตาคนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียนอยู่คณะอะไรครับ
เรียนการจัดการค่ะอีเวนต์ค่ะ
รู้จัก การดอยไหมครับว่ามันคืออะไร
รู้จักค่ะ
เล่าประสบการณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดอยหน่อยค่ะ
การดอยก็คือการโดนขโมยจักรยานของชาวศิลปากรเพชรนะคะแล้วก็ นี่เคยโดนขโมยตอนไปสระผม ก็คือไปจอดหน้าร้านสระผมแล้วก็ สระสัก2 ชั่วโมงออกมาจักรยานก็หายไปเลยแล้วก็เดินเข้าหอไม่ทันค่ะ
แล้วอยากให้มีวิธีแก้การดอยนี้ไหมครับ
อืมอยากค่ะ
เหรอ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า
อยากให้มีแนวทางยังไงบ้าง
แบบไหน
ก็รณรงค์แล้วก็แบบ มีจักรยานฟรีให้คนสำหรับคนที่แบบไม่มีจริงๆได้ใช้แล้วก็เอามาจอดไว้ที่เดิม
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมอยู่คณะสาขาอะไรฮะ
อยู่ ICT ออกแบบเกมค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วรู้จักการดอยไหมครับว่าคืออะไร
ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยรู้จักแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็รู้จักดีเลยค่ะ
ครับเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเคค่ะ คือว่า อาทิตย์ก่อนหน้านี้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม
นี่แบบไปบ้านเพื่อนมาค่ะ แล้วก็กลับมาสรุปจักรยานที่ไม่เคยล็อกเลยตรงนู้นหายหายไปเลยแบบหายไปเลยไม่เหลือแม้แต่แบบที่ล็อกจักรยาน
ครับ โอ้โจรใจร้ายมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็วันนั้นกำลังจะไปเรียนตอนเช้าแล้วคือสายแล้ว
อ๋อรีบเลย
ก็เลยต้อง ใช่ค่ะก็เลยต้องเดินไปเรียน
ใช่
แล้วก็ตอนนั้นถ่าย story ลง IG อะค่ะ แล้วทีนี้เผลอไปกดลง Facebook ด้วยพ่อแม่ก็เลยรู้ก็เลยโทรมา
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเครียดมากก็เลยแบบสาปแช่งในใจว่าถ้าเกิดเอาใคร
โหดร้ายมากโหดร้ายมากเลย
ใครเอาไปก็แบบขอให้เอาไปล้มพร้อมพร้อมกับจักรยานเลยสรุปคือ
ครับ
เย็นวันนั้นเลยค่ะ ก็คือเดินผ่านหลังมอมาไปกินข้าวกับเพื่อนมา เพื่อนชี้ว่าเฮ้ยนั่นจักรยานหรือเปล่าสรุปเดินเข้าไปมันใช่จริงๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ดูที่แฮนด์ก็คือไปล้มมาด้วย ก็คือเขาเอาจักรยานของเราไปล้มมาอะไรเงี้ยก็เลย
ก็คือของเราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยแบบเฮ้ยเอ๊ะ คำสาปแช่งเป็นจริงงั้นเหรออะไรเงี้ยก็หายเครียดเพราะว่าเจอจักรยาน
แล้วอยากให้มีแบบว่าแนวทางป้องกันอะไรไหมคะมีแนะนำไหม
เราคิดว่ามันค่อนข้างยากอะเพราะว่าแบบบางคนก็มีการล็อกจักรยานอยู่แล้วมันอยู่ที่แบบจิตสำนึกคนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ต้องเปลี่ยนจากจิตสำนึกคนก่อน
ใช่
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ